เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชวันนี้เราจะมาพา ท่านคุณผู้ชมมาดู ว่าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชมีร้านอะไรบ้างตอนนี้เราจอดรถอยู่ชั้นใต้ดินนะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะเข้าทางประตูเรียกว่าชั้น B นี่ เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาถ้าคนนครศรีธรรมราชอะเคยมากันหมดแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคนจังหวัดอื่นๆอยากจะมา รีวิวอยากจะดูว่าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชมีอะไรบ้างตรงนี้เราอยู่ชั้น B ชั้น B นะตรงนี้ก็ชั้น B ตรงนี้ ก็จะเป็นอ่าร้านทำเล็บ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปชั้นหนึ่งข้างบนกัน โอเคนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้นหนึ่งแล้วมันจะมีทั้งหมด สองแล้วก็สามชั้น ลักษณะพื้นที่ของเซ็นทรัลที่นครก็จะเป็นแบบ แนวนอนนะคะก็เดินเป็นเส้นตรง พามาสำรวจ เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชสำหรับใครที่ไม่เคยมาที่ ห้างเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะคะก็ดูไว้เป็น guideline ได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เออจะแวะดีหรือไม่แวะดีแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ไกลๆ ที่เป็นคนนครแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วแล้วอยากจะดูว่าตอนนี้นครเราเจริญไปถึงไหนแล้ว อ่านี่ก็จะยังมีอ่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะต้องบอกก่อนเพราะว่าคนก็จะเยอะมากเลยนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้างนะคะ ช่วงนี้เป็นเดือนธันวาคมก็ใกล้ปีใหม่กับคริสต์มาสในห้างก็จะมีการ จัด แบบเครื่องประดับประดับเนี่ย decorate ต่างๆนะคะสวยงามอันนี้คือเป็นชั้นหนึ่งอ่า ซี ซี ดับเบิล โอ นะคะ อ่าอันนี้จนถึงกลางจุดกลางของมันแล้วมันก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะตรงนี้เราเดินอยู่ที่ชั้นหนึ่งหรือว่าชั้น G ที่เขาเรียกกันน่ะนะคะ ตรงไปอ่ะชั้นหนึ่งก็จะเป็น food court แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสตาร์บัค ตรงข้ามสตาร์บัคจะเป็น Uniqlo นะคะฝั่งโน้นจะเป็น Uniqlo ค่ะมี ช่วงตรงที่จัดอีเวนต์ตรงเนี้ยก็จะมีอีเวนต์ที่เปลี่ยนไปทุกสัปดาห์ เรื่อยๆนะ ก็เจอนี้จะเป็นสเวนเซ่นอ่าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างในห้างนะคะ ส่วนจุดตรงนี้ใกล้ๆ food court เนี่ยก็จะเป็นพวกร้านให้เช่า พื้นที่ขายเสื้อผ้านะคะจุดนี้ อืม ชมลูกอ่าคุณผู้ชมชมได้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยว อ่าทางเราจะพาชมให้ครบทั้งสามชั้นเลย ต้องบอกก่อนว่าร้านน่ะมันจะเปลี่ยนไปบางมันไม่เหมือนกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่อยๆสิ คือบางยี่ห้ออ่ะเขาก็จะไม่ได้อยู่ตลอด ตลอดไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ปิดกิจการไป บางห้องนะคะบางห้องเช่าเงี้ยปิดกิจการไปแล้วก็ก็จะมีเจ้าอื่นน่ะยี่ห้ออื่นๆน่ะเขามา อ่า มาเช่าต่ออีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย อืม อย่างแต่ก่อนยืดเปล่าเสื้อยืดเปล่าอ่ะไม่มี มันตรงตรงที่ยืดเปล่าอยู่อ่ะมันเป็นอ่าร้านขายกระเป๋าอ่ะอนาโล แล้วตอนหลัง เขาอนาโลเขาก็ปิดกิจการไปนะคะแล้วก็ทางยืดเปล่าเขาก็มาเข้ามาแทน ก็คือก็คือตอนนี้อัปเดตก็คือเป็นธันวาคม ธันวาคมปีเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะคะ นี่จะเป็นชั้น G ตรงนี้ก็จะเป็นฟู้ดคอร์ท เป็นท็อป ก็เดินมาสุดแล้วของชั้น G หรือว่า ชั้นหนึ่งนะคะอันนี้ก็เดินมาจนสุดแล้ว มันเป็นลักษณะห้างอะค่ะคือตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แนวนอนที่ไม่ใช่รูปตัว U หรือว่าตัว L อะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นแนวนอนเลยก็คือเดินเดินตรงไปสุดเดินกลับมาก็สุด ขนาดห้างก็เป็นขนาดกลางๆนะคะไม่ได้ใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะตรงนี้ก็จะมีชาตรามือ มีลิกอ เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปชั้นสองกันเราก็จะเริ่มเดินจาก อ่าชั้นสองฝั่งฝั่งสุดของฝั่งนี้ไปสุดของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปชั้นสองกัน โอเค ตอนนี้เราก็ถึงชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นสองตรงเนี้ยก็จะเป็นอ่า Power Buy แล้วก็มีอ่าพวก ดี แท็ก เอ ไอ เอส True คนก็จะน้อยกว่าชั้นแรกนะคะ อันนี้ทางขึ้นชั้นสาม เดี๋ยวเราจะไปขึ้นฝั่งโน้นกันชั้นสาม ชั้นสองส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวก ไอ ที พวกกล้องถ่ายรูปอย่างฝั่งฝั่งฝั่งโน้นก็จะเป็นแบบโฟกัส ที จี ยังมี เอ เอส สองจุดนะคะที่นี่ ไอ ที City อะค่ะ แล้วก็จะเป็นให้เช่าพื้นที่ขายมือถือนะคะ ชั้นสองมี Samsung มี iStudio ตรงนู้นก็ J-Mart นะคะ Banana Samsung อันนี้ Big Camera ก็มีนะคะ Big Camera วัตสันก็จะอยู่ชั้นสองนะคะ ใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่แล้วการตกแต่งก็สวยงาม ยังมีคลินิก ที่เสริมความงามนะคะ เอ็ม เค จะอยู่ชั้นสามข้างบน ฟูจิใกล้ๆฟูจิเลยกับ เอ็ม เค ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศเมท กับ บี ทู เอส อยู่ที่เดียวกัน ตรงนี้เป็น บี ทู เอส แล้วก็ Office Mate นะคะ ยูโฟเรียตรงนี้ แอนตี้อันตรงนี้ เมื่อกี้ลืมให้ดูไปฝั่งโน้นจะเป็นแบบร้านทองนะคะ ฝั่งโน้นอะเออ ตรงไปต่อ ร้านทำผม อ่า แล้วก็ อ่า ตรงนี้ด้านหลังของแอนตี้อันเนี่ย จะเป็นธนาคาร ยู โอ บี กรุงศรีไทยพาณิชย์ อีออน แล้วก็กรุงเทพอยู่ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้ชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นโมชิโมชิอยู่ชั้นสอง ติดกับโมชิโมชิก็เป็นซูเปอร์สปอร์ต แล้วก็นั้นก็จะเป็นฝั่ง department ของโรบินสันเลย เราจะไม่ได้เข้าไปดูนะคะ เราจะดูแต่ภายนอก ข้างนอกตรงนี้ค่ะ ข้างนอก department store ตรงนี้ก็จะเป็นซูเปอร์สปอร์ตอยู่ชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสามกัน อ่า เวียน อันนี้ครบชั้นสองแล้ว อ่า ตรงนี้คือเป็นทางเข้าโรบินสัน อันนี้ยนต์ยีน ธนาคารกรุงไทยก็อยู่ชั้นสองนะคะ โอเค ต่อไปเราจะขึ้นไปชั้นสามกัน เป็นชั้นสุดท้ายของห้างนี้นะคะ อ่า ขึ้นมาถึงนะคะ เราจะเจอมิสเตอร์ ดี ไอ วาย อยู่ใกล้ๆกับธนาคารทหารไทย แล้วก็ถ้าเราย้อนเดินย้อนกลับมาที่เป็นฝั่งของโรบินสันนะ มันก็จะเจอธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วก็โรงพยาบาลธนบุรีทุ่งสง จริงๆแล้วก็คือที่มาสำรวจ เซ็นทรัลให้ก็เพราะว่าก็จะมีเพื่อนๆอ่ะที่เขาอยากมาเที่ยวนครศรีนะคะอ่ะอันนี้ลืมบอกไปเป็นสำนักงานทะเบียนของอำเภอพระพรหมมาบัตรประชาชนอะไรพวกเนี้ยได้นะคะ มีธนาคารออมสินไปรษณีย์เอ่อก็คือมีเพื่อนๆนะคะที่เขาอยากจะมาเที่ยวนครศรีธรรมราชแล้วเขาบอกว่าเออเราต้องไปเซ็นทรัลด้วยเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ช่วยรีวิวดูห้างให้หน่อยเพราะบางทีเคยเคยอ่า เคยเคยคิดจะไปเที่ยวที่ปีนังแล้วก็อยากจะไปเที่ยวห้างเกอร์นี่ อ่าพลาซ่าที่ปีนังอะค่ะแต่ไม่มีใครรีวิวห้างเลยว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะบางทีเวลาเรามีจำกัดเรากำลังคิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างในห้างอย่างเงี้ยค่ะห้างใหญ่แค่ไหนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากจะดูก็เลยแบบ ถ้างั้นเดี๋ยวมารีวิวห้างเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชดีกว่าแต่ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่อยู่ในคลิปอะ ตลอดนะคะเพราะว่าบางแบรนด์ที่ว่าเขา ขายไม่ค่อยดียอดขายไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเขาก็ เหมือนพอครบสัญญาแล้วอ่ะเขาก็จะปิดกิจการไปแล้วก็ก็ปล่อยห้องว่างเอาไว้แล้วก็จะมีแบรนด์อื่นมาเช่าต่อมันก็จะสับเปลี่ยนกันไปแต่มันก็จะประมาณปีละสัญญาปีเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเซ็นทรัลแล้วก็อันนี้เป็นทางเข้า อ่า ห้องน้ำนะคะไปห้องน้ำไปลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย ฝั่งโน้นก็จะเป็น เอ็ม เค ยาโยอิ นี่ยาโยอิ เอ็ม เค ฟูจิ บอนชอน อากะ นี่พิซซ่านะคะพิซซ่าพิซซ่าคอมพานีอยู่ชั้นสามบาร์บีคิวพลาซ่า ตามกันมาเรื่อยๆนะคะชมก็ตามกันมาเรื่อยๆ อ่านี่ชั้นสามแล้วนะคะเนี่ยถ้ามองลงไปตรงเนี้ย ก็จะเป็นชั้นหนึ่งเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านกันตัวเนี้ยมันก็จะเป็นชั้นหนึ่ง อ่ะอันนี้คือชั้นสุดท้ายของเรานะคะ มีแมนดารินบุฟเฟ่แมนดาริน นี่ ร้านขายเสื้อผ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือหลานตาเพียน ซันตาเฟ่สเต็กแล้วก็ชาบูชิจะอยู่โซนนี้นะคะ มีชาอาว แล้วตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆอยู่หน้าชาบูชินะคะ ซันตาเฟ่ก็จะอยู่ติดกับชาบูชิ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปได้ เดี๋ยวขอเลี้ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ตรงนี้จะเป็นศูนย์ฝึกกีฬาเทเบิลเทนนิสจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตรงจุดนี้ เขาก็จะอยู่ข้างๆกับร้านลาวยวนนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับ ชาบูชินะคะ แล้วถ้าตรงไปก็จะเป็นโรงหนัง เอส เอฟ Cinema ตรงนี้อยู่ชั้นสามทั้งหมดนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายของห้างนี้แล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเล่น สวนสนุกต่างๆนะคะ เครื่องเล่น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่า คนก็จะเยอะน้องๆหนูๆนะคะ เสาร์อาทิตย์ ตรงนี้มันจะอยู่ข้างๆกับตัว เอส เอฟ Cinema นะคะ เล่นกันเยอะมากเลย โอเค อันนี้ก็คือเป็นโรงหนัง เอส เอฟ Cinema คนก็จะเยอะ น้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษานะคะ อ่า สุดแล้วนะคะ เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชมีเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวหรือใครที่อยากจะมาเที่ยวห้างเซ็นทรัลนะคะ ก็คืออัปเดตให้ดูได้ถึงเดือนธันวาคม วันนี้วันเดือนธันวาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็คือขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกด ติดตามกด follow ช่อง OneSanook ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ